สวัสดีครับ Big Car RDD นะครับเจอกับบิ๊กต้องเจอกับรถหมดสัญญาเช่านะครับตัวจริงเรื่องรถมือสองนะครับก็วันนี้นะครับจะพามาชมรถที่เข้าใหม่นะครับยังไม่มีราคาและคันที่มีราคาพร้อมขายพร้อมจองนะครับ สี่สิบแปด คันด้วยกันนะครับก็วันนี้นะครับเป็นวันหยุดนะครับตะเลิกนะก็มาทำคลิปให้พี่ๆได้ดูกันเพราะมีรถเข้าใหม่เยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรถ Vios นะครับ Civic นะครับนะแล้วก็จะมีตัว ในส่วนของแคป นะเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็สี่ประตูนะครับรวมไปถึงตอนเดียวนะครับมีหลังคา มีตู้แบบนี้นะเป็นตู้แห้งนะครับก็ มีเข้ามานะครับแต่ว่าราคาจะเป็นเท่าไหร่แต่ผมคิดว่าน่าจะประมาณนะอันนี้มันน่าจะเป็นประมาณปีสิบหก สิบเจ็ดนะอาอาจจะเข้าไปดูได้นิดนึงนะครับ เพราะว่า ยกก้านเนี่ยคืออ่ะดูไม่ได้นะ นึกว่าจะมีกุญแจอยู่นะ ประมาณปีสิบ สิบหก สิบเจ็ดประมาณนี้นะสำหรับคันนี้นะครับก็ราคาน่าจะอยู่ประมาณ อยู่ที่ สองแสน ปลายๆนะครับสองเจ็ดเก้า สองแปดเก้านะไม่เกิน สามแสน ประมาณนี้นะสำหรับรุ่นนี้นะครับก็รอเปิดราคาแล้วกันส่วนพวกนี้นะครับก็อยู่ สามแสน ต้นๆนะครับตัวที่มีหลังคาสูงนะครับซึ่งตอนนี้ มีพร้อมขายแล้วนะครับอยู่ด้านในนะครับแล้วก็แคปออโต้นะ ตัวที่ มีสองราคาแล้วกันแคปออโต้เนี่ยมีสามแปดเก้าเริ่มต้นนะครับจนไปถึง สี่แสน สี่แสนหนึ่ง สี่แสนสอง สี่แสนสาม นะครับก็มีเข้ามาเรื่อยๆเติมสต็อกกันทุกวันนะปีหนึ่งมี สองหมื่นสามพันห้าร้อย คันเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากได้รถมือสองนะครับที่ ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช็คระยะตามกำหนดนะแล้วก็ราคาขายถูกกว่าตลาดนะครับหรือถูกกว่าเต็นท์นั่นเองนะครับก็ติดตามช่อง Big Car RDD ไว้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์ให้คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับอ่ะด้านในโกดังนะอ่ะตอนเดียวก็มีนะครับ Isuzu นะครับเข้ามาเพิ่มนะเริ่มต้น สองแสนเจ็ดหมื่น บาทปี ยี่สิบ นะครับปี ยี่สิบ ถ้าเต็นท์ก็ขายประมาณ สามแสน กลางๆ สามแสน ไปปลายๆนะครับสำหรับ Isuzu หนึ่งจุดเก้า นะครับตอนเดียวนะก็ที่ สี่สิบแปด คันนี้นะจะเป็นเฉพาะเทพารักษ์นะครับไม่รวมกับที่อัปเดตไปเมื่อวานนะก็เป็นของสาขาบางนานะครับก็มี ในส่วนของ โครงส้มนะครับโครงส้มวันนี้เปิดราคามาเจ็ดคันนะ หมดเกลี้ยงเป็นที่เรียบร้อยนะผมได้มาแค่สี่คันเท่านั้นเองนะครับก็เป็นลูกค้าที่พร้อมซื้อจริงๆนะครับถึงจะ ได้รถนะเพราะว่าเนี่ยคือผมได้มาสี่คันมีเจ็ดใช่ไหม อ่าก็ หมดภายในวันเดียวนะครับ พร้อมซื้อเนี่ยคือเขาคุยกันไว้นะตั้งแต่แบบ ราคายังไม่ออกเลยว่าโอเคถ้าเอาราคาประมาณนี้พี่เอาอะไรเงี้ยผมก็จะได้จองกลุ่มนี้นะครับ ไว้ให้พี่ๆได้ทันนะครับก็หมดแล้วสำหรับโครงส้มราคา สองแสน ต้นๆ สองแสนหนึ่งพัน สองแสนสองหมื่นเจ็ดพัน นะครับอ่าประมาณนี้นะครับโครงส้ม รอล็อตใหม่เท่านั้นนะครับราคาถูกนะเต็นท์ก็ประมาณ สามแสน แหละนะครับประมาณนี้ นะครับอ่ะ ผมพาอัปเดตนะ Majesty กันนะครับ Majesty มาสองคันสำหรับโกดังเทพารักษ์นะครับ ก็จะเป็นสองคันนี้เลยนะครับสองคันนี้เลยนะเดี๋ยวดูราคากันนะล้านประมาณล้านสองแสนสองหมื่นบาทนะครับ ล้านสองแสนสองหมื่นบาทนะ สองคันนี้นะคันนี้ ไมล์สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันนะครับ คันนี้ไมล์สองแสนหกหมื่นห้าพันนะล้านสองแสนสองหมื่นบาทนะครับสีขาวนะเป็นตัวตัวพรีเมียมนะเป็นตัวพรีเมียมนะครับ อ่าก็ทุกคันนะที่ปลดระวางมานะครับเรายังไม่ทำการล้างสปาขัดเคลือบหรืออะไรแต่อย่างใดนะแต่ว่าเราจะ มาทำนะครับให้ทีหลังพี่ๆจองพี่ๆจ่ายเงินนะครับเข้าบริษัทนะครับนะก็ของเราเป็นบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะครับทุนจดทะเบียน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านเพราะฉะนั้นนะครับเรื่องการโอนเงินไว้ใจได้นะครับในการที่โอนเข้าบริษัทในปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ จุดไหนที่ต้องนี่วงวงไว้อย่างนี้นะครับ หมายความว่ามันมีเฉียวๆมานะครับเราก็จะทำการเปิดใบเคลมแล้วก็เก็บเคลมให้นะครับก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายนะในการเป็นค่า accept ประมาณ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน ก็แล้วแต่ คันนะครับถ้ามันมีเยอะก็อาอาจจะเยอะหน่อยนะครับแล้วทุกคันนะครับจะภาษีจะไม่ขาดนะครับแต่ว่า ตัวประกันกับพรบเราจะไม่มีนะครับเราขายต่ำกว่าตลาดแล้วนะเราก็จะไม่มีในส่วนนี้แต่ว่าพี่ๆไปซื้อกันเองก็ยังคุ้มกว่านะคุ้มกว่าเพราะเราซื้อสดไม่มีแวตด้วยนะครับไม่มีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ บวกเพิ่มนะครับแล้วก็ใครที่สนใจจัดไฟแนนซ์นะครับก็ขอคนเครดิตดีนะมีอาชีพที่ชัดเจนนะมีเอกสารที่ชัดเจนนะก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้แล้วก็กู้ได้เต็มนะครับไม่มี เงินดาวน์นะแล้วก็มีแค่ค่าใช้จ่ายก็แค่ ค่าประกันภัยชั้นหนึ่งที่พี่ต้องทำกับธนาคารนะแล้วก็อื่นๆไม่มีเลยค่าโอนค่าดำเนินการไม่มีทั้งสิ้นนะครับของเรานะครับก็ประมาณนี้นะก็ Majesty คันนี้ดูรอบคันแล้วอีกคันหนึ่งนะครับเผื่อสนใจกันนะครับล้านสองแสนสองหมื่นนะครับก็ถือว่าราคาโอเคนะครับไม่ไม่ได้เยอะมากนะก็ลูกค้าผมบอกเออรถพี่ ห้าปีนี่พี่วิ่งไปสี่แสนกว่านะครับ ที่จองไปเมื่อกี้นะลูกค้ามาจองแต่เขามาดูแคปแหละแต่มามาถาม Majesty นะก็บอกว่าอืมรถถือว่าวิ่งน้อยนะครับ นะสองแสนกว่าเองนะครับอ่ะประมาณนี้ในส่วนของรอบคันไม่ค่อยมีอะไรนะครับก็มีเฉียวๆเล็กๆน้อยๆนะเดี๋ยวเก็บเคลมให้เก็บงานให้นะครับใครที่จะเอาไปวิ่งนะ บรรทุก คนนะครับที่ เป็นงานหรือว่าเป็นครอบครัวใช้ในกิจการอะไรต่างๆได้หมดนะ Majesty นะครับก็คอมพิวเตอร์อีกนะครับก็เข้ามาอีกสองคันนะครับเป็นปี เป็นปีเอ่อ ยี่สิบทั้งคู่นะครับสองคันนี้นะ สองคันนี้ ใช่ไหม อ่ะ ไม่ใช่สองคันนี้น่าจะเป็น ถัดไปนะครับน่าจะเป็นถัดไป อ๋อโอเคสองคันนี้มีนะครับ เป็นสองคันนี้ด้วยนะครับ อ่าสี่ห้าเจ็ดศูนย์นะครับทะเบียนคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นหกพัน นะซื้อสดไม่มีบวกแวตเพิ่มนะครับละอ่ามาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ก็เป็นปี ยี่สิบ นะครับ พวกสติกเกอร์เดี๋ยวจะลอกออกให้นะครับแล้วก็ คันนี้นะรอบคันสวยๆนะเออไม่มีอะไรที่ต้องเก็บงานมีเล็กน้อยนะครับหนึ่งจุดตรงกันชนท้าย นะฝั่งนี้โอเคนะครับไม่มีอะไร นะครับอ่ะ เปิดได้ไหม ไม่น่าได้หรอก อ่ะ เจอหนึ่งคันแล้วอีกคันหนึ่งใช่ไหม อ่ะ rate อยู่ประมาณนี้นะครับ rate อยู่ประมาณนี้มีทั้งหมดตอนนี้ที่เห็นก็สามคันนะครับ สามคันนะคันนี้ เก้าแสนเก้าหมื่นหกพัน ทั้งสามคันนะครับสำหรับใครสำหรับใครที่สนใจนะปี ยี่สิบ เกียร์ธรรมดานะครับไมล์เริ่มต้น หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน แล้วก็ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน นะครับอ่ะ สองคันนี้มีเปิดอะไรไหม เจ็ดสามหกหกอ่ะ อ่า อันนี้ใครสนใจนะครับ ปีสิบเจ็ดที่มันเป็น ตัวยกสูงนะครับแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ด้วยมีแคลิบอยด้านหลังนะครับ ปีสิบเจ็ดนะ ไมล์ สองแสนเก้าหมื่น นะครับขายอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะ ราคาดีนะครับราคา โอเคเลยนะครับก็ไปใช้งานได้นะ ก็ ไมล์พูดไปยังอ่าพูดไปแล้ว สองแสนเก้าหมื่น ครับ รอบคันโอเคนะ รอบคันโอเคยกสูงนะครับ มีรอยลักยิ้มนิดนึงอันนี้ก็เก็บสีให้หมดทั้งอันนะครับด้านหลังอีกนะครับเก็บให้ นะ ประมาณนี้นะครับ อีกคันหนึ่ง แปดหกเจ็ดหนึ่ง แปดหกเจ็ดหนึ่ง เดี๋ยวลองดูซิ ผมต้องมีโพยนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันเพิ่งเข้ามาวันนี้แล้วพี่ๆเนี่ยยังไม่ได้ดูช่องไหนที่อัปเดตได้เท่าผมนะเพราะว่าผมวันนี้ มาอยู่โกดังคนเดียวนะครับ คนเดียวเลยวันหยุดนะจริงๆเขาปิดนะแต่ว่าผมมานะขออนุญาตเข้าพื้นที่เพราะว่ามีนัดลูกค้าจองนะครับวันนี้จองไปหกคันนะครับแล้วก็มาได้รีวิวก่อนใครแน่นอนเพราะวันนี้ไม่มีใครเข้ามานะก็มีผมแล้วก็จะได้เห็นรถทุกคันก่อนนะเพราะฉะนั้นถูกใจรีบโทรมานะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ดคันนี้นะครับ แปดหกเจ็ดหนึ่ง สองจุดสี่ อี พี Runner นะเมื่อกี้เป็นตัว G นะครับตัว G คันนี้นะก็คือตัวท็อป นะ คันนี้เป็นตัว E นะครับ P Runner ราคาขาย สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับเป็นปี สิบแปด ปีใหม่ขึ้นปีหนึ่งแล้วไมล์อยู่แค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถือว่าวิ่งน้อยมากนะครับ ปี สิบแปด ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะรถเจ็ดปีนะครับ สภาพโอเคนะครับเรื่องการ ใช้งานนะครับทุกคันจะเช็คระยะตามกำหนดนะครับแล้วก็ ในส่วนของ ไมล์เป็นไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไมล์เจ็ดปีเนี่ยวิ่งแสนหนึ่งนะก็ไมล์แท้นะครับไม่มีการกรอไมล์เพราะเราเช็คระยะตามกำหนดนะนะครับแล้วก็ไม่ได้ดูแลแค่เครื่องยนต์นะช่วงล่างอะไรต่างๆถ้ามันถึงรอบตามศูนย์บริการนะครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์ Toyota Isuzu ต่างๆนะแล้วแต่รถนะก็จะเปลี่ยนตามนั้นนะอ่ะแล้วก็ดูแลเรื่องยางด้วยนะครับดูแลเรื่องยางด้วยอ่ะผมก็ไม่แน่ใจนะผมว่าคันนี้ยางปีอะไรนะเดี๋ยวดูซิ ปียี่สิบสามนะครับแต่ดอกยังเหลือๆใช้งานได้นะครับอ่ะ คือรอบเปลี่ยนยางนะครับก็อยู่ประมาณสองปีสามปีนะครับแล้วแต่การใช้งานด้วยนะครับหลายๆอย่างประกอบกันนะโอเคแล้วก็มี คอมพิวเตอร์อีกนะครับ นะอันนี้ไม่แน่ใจว่า ไปหรือยังหรือเพิ่งเปิด สี่ห้าเจ็ดหนึ่ง อ๋อคันเมื่อกี้ก็เก้าหกหกนี่คันนี้ด้วยนะครับ เก้าเก้าหกโทษทีเก้าเก้าหกไมล์แสนห้าคันนี้นะครับ ไมล์แสนห้าคันนี้ไมล์แสนหกนะอ่าก็รีวิวเกือบครบแล้วนะครับ แล้วก็หลักๆอีกนะครับจะเป็น ตัวโครงส้มที่เปิดมาอีกเจ็ดคันนะก็ผมไม่พูดถึงแล้วกันผมทำคลิปไปก่อนที่ราคาจะเปิดแล้ววันนี้เปิดผมกวาดเรียบแล้วนะครับ ก็ สำหรับโครงส้มรอล็อตต่อไปนะครับอ่ะมีอะไรอีกอ่ะเอาติสนะครับ เอาติสนะราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน เดี๋ยวพาไปดูเอาติสสักหน่อยนะ โซนนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ อ่ะมีคันหนึ่งนะครับนี่คันนี้ สามแสน กว่าบาทนะครับ มันจะมีหลายราคา สามแสนหนึ่ง สามแสนสอง สามแสนสาม ประมาณนี้ นะครับก็มันมีเข้าใหม่ด้วยมาเติมนะครับก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับว่าถ้าไม่ถูกใจคันนี้มีมีมาเรื่อยๆอีกนะอ่ะประมาณนี้ อ่ะไปดูอัลติสกัน อัลติส มันจะมีสองตัวนะครับ ตัว หนึ่งจุดหก นะกับ หนึ่งจุดแปด นะ หนึ่งจุดหก จี นะครับราคาโปรโมชั่นเกรด A เลยนะ มีเข้าใหม่ด้วยไม่ หมื่นต้นๆเมื่อไอ้หมื่นปลายๆนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน หนึ่งหมื่นแปดพัน หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะขอรูปโทรมาหาผมทักไลน์ขอรูปได้นะครับมีรูปครบทุกคันนะครับแล้วก็ไอตัว อัลติสเนี่ยเกรด A ราคาโปรโมชั่นจะอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับแล้วก็ ถ้าเป็นเกรดที่ ต่ำลงมาหน่อยนะ ดี อี อะไรอย่างงี้ก็จะ สี่แสนเก้าพัน นะครับแล้วก็ส่วนนี่ ตัว ไฮบริดของ หนึ่งจุดแปด อี นะทุกคันที่ที่บอกนะครับคือถ้าเป็นอัลติสคือจะเป็น ปี สองพันยี่สิบ ทั้งหมดนะ หนึ่งจุดแปด อี ราคาเป็นไฮบริดราคาอยู่ สี่เก้าเก้า สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน มีให้เลือกหลายคันแล้ววันนี้ก็มีเปิดราคามาเพิ่มนะครับหนึ่งคัน ไม่ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน นะครับนะทะเบียนไหนไม่รู้ นะครับสักคันหนึ่งนะแต่มาเลือกได้นะครับมีเยอะนะ อ่ะซิตี้เห็นแวบๆนะครับอ่า ซิตี้คันนี้สามสามห้านะครับสาม สาม สามสี่เก้าอ่ะสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ เป็นปี ยี่สิบ ไมล์สองแสนห้าหมื่นเก้าพันอีกคันเดี๋ยวไปดูไมล์แสนห้านี้ดูรอบคันก็มีลักยิ้มนิดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวเก็บงานให้ตรงนี้บุบนะ บุบบุบนะ เก็บงานให้ เก็บงานก็คือเดี๋ยวเราทำให้มันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทำสีใหม่นะครับ ประมาณนี้อ่ะอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ถูกกว่า สามแสนสามหมื่นห้าพัน นะครับ แต่คันนี้ มีชนมานะ คันนี้มีชนมา ก็ราคาก็เลยจะต่างกันนะครับ ราคาต่างกัน อ่ะโอเค ใช่ ประมาณนี้ คันนี้มีชนมาแต่เก็บงานแล้วนะครับ ใครที่บางคนนะ รับสภาพในการที่มันรถชนมานะครับ แต่ว่าราคามันถูกลงเนี่ย ก็ ก็แล้วแต่นะครับ ในการใช้งานของพี่ๆนะ จริงๆ โครงสร้างมัน ทำมาแล้วนะครับ ก็เอาไปวิ่งใช้งานต่อได้นะ ราคามันก็ถูกลงนะครับ แล้วก็ถ้าแบบว่าซีเรียสหน่อยก็เอาแบบไม่ชนอะไรอย่างนี้ก็ ก็มีลองมาเลือกดูนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับ รถราคาที่แบบ ถูกมากๆนะ คันนี้ถูกกว่าเต็นท์ประมาณแสนหนึ่งนะครับ ทั้งเต็นท์แล้วก็ยอดจัดราคากลางเนี่ยอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นสี่พัน คันนี้นะครับ ปี ยี่สิบ เป็น หนึ่งจุดห้า Skyactiv Diesel นะ ขายแค่ สองแสนแปดหมื่นสี่พัน เท่านั้นนะ ไม่ สองแสน กว่า สองแสนสอง นะครับ ประมาณ สองแสนสอง นะ อ่ะ ประมาณนี้อัปเดตกันเยอะๆเลย อ่ะ รอยรอบคันนะ มีเยอะหน่อยนะครับ แต่ราคาถูกเนี่ยไม่ได้มีชนหนักอะไรมานะครับ แค่มาเยอะนะครับ แล้วก็ทำราคาพิเศษให้พี่ๆนะครับนะ แล้วก็เดี๋ยวเก็บงานให้อยู่แล้วนะ ไอ้พวกที่มี ร่องรอยของการที่เนี่ยเปิดใบเคลมไว้นะครับ เนี่ยพวกนี้นะ อ่านในกล้องอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ เดี๋ยวเปิดใบเคลมนี่ตรงนี้ก็เคลมให้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ในจุดที่มีสติ๊กเกอร์เดี๋ยวจัดการลอกให้ แล้วพี่ก็จะได้ รับรถไปที่แบบสวยๆ เพราะว่าเราจะทำ car spa เต็มระบบให้นะครับ ประมาณนี้นะอ่ะ แคมรี่นะครับยังมีอยู่นะครับสำหรับใครที่สนใจทะเบียนนี้นะ ทะเบียนนี้น่าสนใจอยู่นะครับ ติดจองไปยังนะเอาคันนี้น่าจะยังไม่ติดจอง นะครับไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวต้องดูอัปเดตอีกทีนะครับคุ้นๆนะราคามันอยู่ประมาณ ห้าแสน ปลายๆนะครับ ห้าแสน ปลายๆเริ่มต้นนะอาแต่คันนี้อยู่แน่นอนนะครับคันนี้อยู่แน่นอนนะครับ คันนี้น่าจะ ห้าแสน ปลายๆนะครับก็ใครที่ สนใจนะครับทักมา ห้าแสนกว่า ห้าแสน ปลายๆ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน แปดแสน กว่านะครับก็จะเป็นอัลติสที่แตกต่างกันในเรื่องของปีเลขไมล์นะครับแล้วก็ในเรื่องของเป็นไฮบริดไม่ไฮบริดเป็นรุ่นย่อยของเขานะครับอ่ะคันนี้นะทุกคันที่ผมพูดมานะอาจจะมี ไปลานประมูลเยอะแล้วเหมือนกันนะครับเพราะว่าที่นี่เราขายให้เต็นท์ด้วยลานประมูลด้วยแล้วก็ผู้ใช้ที่เป็นซื้อไปใช้เองนะ end user นะครับก็ แต่ว่าผู้ใช้เนี่ยสามารถได้เลือกก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยล็อตที่ตรงนี้นะครับ เราให้ผู้ใช้มาเลือกแล้วนะครับ แล้วก็จะมีเนี่ยอย่างนี้นะ เตรียมไปลานประมูลแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าพี่พลาดนะ มันเติมมาแล้วเนี่ยหน้าเนี้ย คือพี่ก็มาได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะ ถ้าจะเลือกล็อตใหม่นะครับ ถ้าจะเลือกล็อตใหม่ของผมนะ เพราะอันเก่าก็ไปเกือบหมดเหมือนกันอ่าไม่ใช่เกือบหมดไปเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ในส่วนล็อตใหม่ก็เติมทุกวันเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมาได้ทุกวันนะครับ ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ต้องมาบอกผมก่อนนะ เพราะว่ามันจะต้องเบิกกุญแจล่วงหน้าไว้นะครับอ่ะแต่ว่าเสาร์อาทิตย์เปิดนะครับ บริการสิบโมงถึง สักสามโมงนะครับ จริงๆปิดหกโมง แต่ว่าถ้าจะต้องการเบิก ในเรื่องของกุญแจนะ สิบโมงถึงสามโมงบ่ายสามนะครับ ก็เป็นเวลาที่ดีนะครับ คันนี้ หนึ่งสามสามเก้า นะครับ ใครดูคลิปนี้และจองภายในวันนี้ทันนะ วันที่ ห้า ธันวาคมวันพ่อนะครับ ก็จองได้นะครับ คันนี้ หนึ่งสามสามเก้า ปี ยี่สิบ หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นเก้าพัน ปี ยี่สิบ แล้วก็เป็นไฮบริดนะครับ ปี สิบ สองพันสิบแปด นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ รอบคันสวยๆ ไม่แสนเก้าหมื่นห้าพันนะครับ ก็ฝากทุกคนไว้นะครับ รถหมดสัญญาเช่าของ Arcane Capital นะครับ หรือเรียกอีกที่อย่างหนึ่งนะ ว่า RDD Car Center นะครับ สาขานี้คือเทพารักษ์นะครับ ก็อยู่เยื้องๆบิ๊กซีมาไม่ถูกโทรหาผม ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด นะครับ รถของเรานะครับเป็นรถของอาคเนเองนะ ไม่ใช่รถยึดไม่ใช่รถประมูลนะครับ แต่ว่ารถของเราคือเป็นรถที่ปล่อยเช่าให้กับ หน่วยงานหรือบริษัท แล้วก็คือรถกลับมาหาเรานะครับ แล้วคืนมาเรามีกำไรส่วนหนึ่งจากตรงนั้นเราถึงขายได้ถูก ไม่ใช่ว่ารถเรามีปัญหานะ ไม่หลักพันหลักหมื่น หลักแสนสองแสนสามแสนมีหมดทุกเกรดทุกแบบรถชนรถไม่ชนนะครับ เป็นยังไงบอกหมดนะครับ พี่ๆจะได้รับความตรงไปตรงมาในการซื้อดูรถไม่เป็นก็ซื้อที่นี่ได้ แล้วก็ติดต่อหาผมนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เช็คระยะตามกำหนดราคาขายต่ำกว่าตลาดวันนี้นะครับ ก่อนไปฝากกดไลค์นะครับ ให้คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง Big Car RDD นะครับ สวัสดีครับ